คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทีมงานหมอลำเสียงวิหคค่ะออกมาโพสต์เคลื่อนไหวล่าสุดนะคะหลังจากที่มีภาพของเวทีถล่มเสียหายยับเลยแฟนคลับเห็นแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเวทีนี้กันแน่ค่ะต้องบอกว่าจากกรณีที่มี Facebook คุณสายันทองสวัสดิ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของกิจการเครื่องเสียงวงดนตรีชื่อดังก็คืออุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดค่ะออกมาโพสต์ภาพหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเวทีถล่มเลยนะเสียหายเลยข้อความค่ะเขาก็เขียนไว้เหมือนกันบอกว่าเมื่อยเลยผมสู้ๆครับทีมงานโดยเป็นเวทีของหมอลำชื่อดังก็คือคณะหมอลำเสียงวิหคนี่แหละค่ะที่มีป้ายนำทีมโดยพระเอกก็คือคุณนกพงศกรนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงสาเหตุเวทีถล่มในครั้งนี้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ท่ามกลางความสงสัยของแฟนคลับค่ะว่าเอ๊ะทำไมนะอยู่ๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่เวทีถึงถล่มแบบนี้ค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่สักยี่สิบสองกุมภาพันธ์ค่ะทางด้านของยูกิเพ็ญผกานะคะหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นเนี่ยมีการออกมาประกาศข่าวช็อกวงการหลายๆคนก็ตกใจค่ะอำลาหมอลำเสียงวิหคนะคะมีการปิดตำนานคู่จิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคู่ขวัญ เอ็ม วาย หมอลำสุดฮอตระหว่างยูกิเพ็ญผกากับนกพงศกรค่ะก็คือเป็นคู่ขวัญของคณะหมอลำเสียงวิหคนี่แหละค่ะที่มีการร่วมสร้างสรรค์ผลงานมาด้วยกันตลอดระยะเวลาสี่ปีค่ะแล้วก็มีการปรากฏเป็นภาพของนกพงศกรเนี่ยที่เป็นพระเอกหมอลำนะคะร่ำไห้โพซบไหล่ผู้ใหญ่คนใกล้ชิดด้วยค่ะในส่วนของทีมงานหมอลำเสียงวิหคเองนะคะมีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะบอกว่าเอ่อยังคงต้องก้าวต่อไปขอเพียงแรงใจให้พวกเราหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรซึ่งก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เป็น เอฟ ซี นะคะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะเป็นกำลังใจให้บอสแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนกพงศกรเช่นเดียวกันค่ะและต้องบอกว่าทีมงานทุกคนในเสียงวิหคนะคะหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้ทุกคนปลอดภัยทุกเส้นการเดินทางแล้วก็อยากจะให้เวลาเดินทางเนี่ยแสดงที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยขอให้ทีมงานเนี่ยมีงานเข้ามาเยอะๆหลายๆคนก็ส่งกำลังใจให้อยู่ค่ะในส่วนของยูกิเพ็ญผกาเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหมอลำคู่ขวัญกับนกพงศกรใช่ไหมคะหลังจากที่มีการประกาศอำลาวงปุ๊บ ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยออกมาโพสต์ว่ายูกิยูกิเพ็ญผกาเนี่ยฟ้าส่งมาให้เธอเป็นซุปตาหมอลำสู่ค่ายไหทองคำเรคคอร์ดตอนแรกน้องบอกว่าจะขอหยุดพักสักเดือนนึงแต่ผมเนี่ยเพิ่งมีการติดต่อพ่อและแม่ของยูกิได้เมื่อคืนเพราะว่าพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยมีการติดต่อมาสัมภาษณ์จนสายมากเลยรายการทีวีมากมายหลายช่องวันนี้ก็เลยนัดกันบ่ายสองเซ็นทรัลขอนแก่นมีการเซ็นสัญญาเข้าไหทองคำทันทีบุกถึงแบบว่าเหมือนว่าบุญถึงกันศีลเสมอกันวาสนาถึงกันจึงได้มีการมาร่วมงานกันฝากขอบคุณ เอฟ ซี ยูกิฝากติดตามน้องเหมือนเดิมด้วยนะครับผมจะต่อยอดความดังให้น้องให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มความสามารถครับหลายๆคนก็ดีใจกับน้องแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนกพงศกรกันมากมายเลยค่ะ